สวัสดีครับผมคุณพัฒน์ศิระเรืองวานิชเจ้าของร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ห้า อันดับเหรียญห้าสิบสตางค์เนื้อทองเหลืองที่ผลิตน้อยครับ ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ไลน์ แอดปาหนันแปดแปดแปด เฟซบุ๊กร้านปาหนันจิวเวลรี่ สำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ในรัชกาลที่เก้านะครับรุ่นที่เป็นแบบนี้นะฮะจะมีเนื้อทองเหลืองและเนื้อทองแดงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องนะแยกนะให้ออกก่อนแล้วกันนะครับวันนี้เราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองครับซึ่งผมได้จัดอันดับนะฮะทั้งห้าอันดับมาให้แล้วนะครับเพราะว่ามีหลายคนนั้นถามกันเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับซึ่งเหรียญห้าสิบสตางค์รุ่นนี้นะครับเป็นห้าสิบสตางค์ที่เป็นรุ่นเล็กนะครับห้าสิบสตางค์ในรัชกาลที่เก้านะครับมีมาตั้งแต่ปีสองสี่เก้าสามแล้วนะครับแล้วก็จะมีนะปีสองพันห้าร้อยนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสามอ่าประมาณนี้นะครับแต่วันนี้เราจะจัดอันดับนะครับที่นะเป็นห้าสิบสตางค์รูปแบบเล็กก่อนนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะเริ่มจากอันดับที่ห้าครับ สำหรับอันดับที่ห้านั้นนะฮะจำนวนการผลิตค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันครับนั่นคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ผลิตนะฮะจำนวนถึง ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อย กับอีกเก้าเหรียญครับสภาพที่สวยๆกิ๊บๆเลยไม่ผ่านการใช้นะครับในวงการเขายังมีการซื้อขายกันอยู่นะฮะก็จะเล่นกันอยู่ราวๆประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับใครมีสวยๆนะครับก็นะครับรอไว้ก่อนนะรอราคาก่อนนะสำหรับร้านปาหนันช่วงนี้นะครับต้องดูสถานการณ์ก่อนนะฮะเรานะยังไม่ได้รับซื้อนะครับแต่ถ้ามีข้อมูลอะไรมาอัปเดตเดี๋ยวเราจะแจ้งให้ท่านทราบก่อนใครเลยนะครับอันดับต่อมานั้นคืออันดับที่สี่ครับสำหรับอันดับที่สี่นั้นคือเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ จำนวนการผลิตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ล้านเก้าแสน กับอีก ห้าพัน เหรียญครับแน่นอนครับราคานะครับก็ยังไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าจำนวนการผลิตค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันถึงแม้จะเป็นอันดับที่สี่ครับราคาที่เล่นกันก็สวยๆนะครับไม่ผ่านการใช้อยู่ที่ราวๆประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทเหมือนกันครับ ต่อมาอันดับที่สามครับ อันดับที่สามนะครับนั่นคือเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด จำนวนการผลิตก็สูงครับสูงถึง ยี่สิบสามล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน เหรียญสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นั้นสวยๆนะในวงการก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่สำหรับคนที่เขาไม่มีอยากเก็บสะสมก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทสำหรับร้านปาหนันนั้นนะครับนะถ้าเป็นนะเหรียญรุ่นนี้ผมก็ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะสำหรับอันดับห้าอันดับสี่อันดับสามอันดับที่สองครับอันนี้ร้านปาหนันประกาศรับซื้อไปแล้วนะครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ครับซึ่งจำนวนการผลิตนั้นนะครับค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันนะฮะถึง สี่ล้านหกแสนหกห มื่นสามร้อยแปดสิบ เหรียญ ซึ่งนะถ้านะฮะมองนะครับในวงการสะสมแล้วนะครับบอกเลยว่านะครับเป็นที่นิยมนะฮะถึงแม้ว่าจะผลิตนะฮะค่อนข้างที่จะสูง แต่พบเจอนั้นก็ยังไม่ได้เยอะครับนะสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเพราะว่านะครับเป็นเหรียญห้าสิบสตางค์นะคนเลยไม่ค่อยเอาออกมาใช้อ่าไม่ค่อยซื้อขายอะไรกันเท่าไหร่นะครับของก็เลยหายากนักสะสมเขาก็ยังต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสภาพที่ผ่านการใช้หรือไม่ผ่านการใช้มีราคาทั้งนั้นครับแต่สภาพที่ไม่ผ่านการใช้ปัจจุบันราคาเล่นกันนะครับจะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บาทครับ ถ้าใครมีนะครับก็นะฮะลองติดต่อเข้ามาได้นะครับอันนี้นะครับผมรับซื้ออยู่นะฮะทั้งสภาพผ่านการใช้และไม่ผ่านการใช้ครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งครับสำหรับเหรียญห้าสิบสตางค์นะอันดับที่หนึ่งที่ผลิตน้อยที่สุดนะหลายคนอาจจะทราบกันแล้วครับนั่นคือเหรียญห้าสิบสตางค์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ เพราะนี่คือเหรียญที่ผลิตเป็นปีแรกนะครับสำหรับห้าสิบสตางค์รุ่นเล็กในรัชกาลที่เก้านะครับเหรียญนี้เป็นปีแรกจำนวนการผลิตนั้นค่อนข้างนะฮะที่จะน้อยครับว่ากันว่านะผลิตเพียงแค่ หนึ่งพัน เหรียญแต่ข้อมูลหลายอย่างบอกว่านะครับจำนวนผลิตเพียงแค่พันเหรียญนั้นนะครับนะคือผลิตในปี สองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วหลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อาจจะมีการนำบล็อกของปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นั้นมาทำเพิ่มเติมนะเพราะฉะนั้นก็เลยยังสามารถนะครับพบเจอกันนะครับนะ ประชาชนทั่วไปเอามาขายร้านปาหนันก็ค่อนข้างนะที่จะเยอะเหมือนกันนะฮะตั้งแต่ได้มานะครับสำหรับสภาพที่ไม่ผ่านการใช้นั้นนะฮะราคาที่เล่นกันนะฮะแพงเหมือนกันครับไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับอย่างล่าสุดที่ร้านปาหนันซื้อเข้ามาก็ราคาประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสภาพที่ผ่านการใช้ก็รับกันไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาทครับใครที่มีเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับที่ร้านปาหนันประกาศรับซื้อก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับส่งภาพเข้ามาดูก่อนได้นะครับทาง Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่ครับหรือถ้าใครถนัดทาง ไลน์ครับก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับทาง ไอ ดี ไลน์ ของเรานะครับแอดปาหนันแปดแปดแปดหรือไม่เข้าใจยังไงนะครับโทรสอบถามก่อนได้นะครับทาง ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หก เจ็ด สาม ศูนย์ สาม ร้านปาหนันเปิดตั้งแต่ช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึง สี่โมงเย็นวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับ